แม่น่ากินจังนะ นี่ทำเองคว้านเอง ห่อแบบนี้เหรอ ทุกคน เมนูกองถ่ายวันนี้นะคะ ยำมังคุดคัด ยำแบบทรงเครื่อง feel แบบทรงเครื่อง อันนี้คือเครื่องหายไปหมดแล้ว แต่ว่ายังคลุกได้อยู่ น้ำลายยัง
ไล่แดง ไล่แดงออกมาก
ได้แรงออก นี่คนทำ คนทำทุกคน ไม่ไหวแล้ว นี่เก้าอี้ใครไม่รู้นางก่อน
เก้าอี้ผู้กำกับ
ปีเน้นๆ ของกองถ่าย
แล้วก็
ทำขายไหมนี่
โน
ชิมก่อน
มุกเขาให้ รสชาติเป็นไง
เหมือนกินเมี่ยงคำ ได้แรงออก
ได้แรงอก
เปรี้ยว
ได้จากงูแซบลีเดอร์
ทุกภาษามากเลย คำใหญ่ไปหน่อย
ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจมากเลย ลูกเล็กสักคำ ทุกคน อายา อาหารกลางป่า เผ็ดเปรี้ยวหวาน ลงตัวมาก หอมข้าวคั่ว ใช่ไหมใส่ไหม
ไม่มี มะพร้าวคั่ว
เออ พูดผิด มะพร้าวคั่ว มะพร้าวคั่ว